เหรียญ1 บาทเรือหงส์เนี่ยค่ะ1 บาทเรือหงส์ปีโอ้นี่900เหรียญเนี่ยเหรียญมาที900เหรียญ1 บาทเรือหงส์ปี 2520เนี่ย เหรียญเขาก็สภาพดี อันนี้คือคนที่นำมาขายเป็นหน้าแหละเขาเป็นแม่ค้าของชำร้านขายของชำสมัยโบราณสมัยก่อนเขาเก็บไว้เองนะคะเขาไม่ได้ซื้อหามา เพราะฉะนั้นเขาไม่มีต้นทุน ต้นทุนเขาคือ1 บาทเขาบอกถ้าป้านาถไม่รับซื้อไม่เป็นไรเขาจะเอาไปคืนกรมดูสิ ถ้าคืนกรมป้านาถเกรงว่า กรมเขาจะเอาไปหลอม เพราะเหรียญเก่าส่วนมากนะคะเขาก็จะมีกำหนดเวลาที่เขาจะเก็บไว้แล้วต่อจากนั้นเขาก็จะเอาไปหลอม ไปทำลายอะค่ะ เราพอเรา ได้ยินคำนี้นะเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ไม่เอาไปคืนกรมดีกว่า เพราะว่าถ้าคืนไปเขาก็จะเอาไปหลอมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ป้านาถถึงได้บอกว่าช่วยกันเก็บไว้เถอะค่ะ ช่วยกันเก็บคนละเล็กละน้อยกัน ป้องกันไม่ให้กรมนำไปหลอม ถ้าคืนกรมไปกรมนำไปหลอมแน่นอนนะคะ ขายก็ไม่มีราคานะคะเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์เท่านั้น จะให้รับซื้อสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะซื้อมาก็ขายไม่ได้ เนี่ยถ้าใครอยากได้นะเหรียญหนึ่งเนี่ยขายได้เนี่ย2 บาทป้านาถขายให้มาเอาเลย เป็นร้อย200เหรียญเป็นพันเหรียญก็มีนะคะป้านาถแบ่งให้ หักค่าใช้จ่ายไม่คุ้มแล้วค่ะเหรียญซื้อบาท50แล้วก็ส่ง ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นไม่คุ้มไม่คุ้มจริงๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้านาถถึงได้บอกว่าเก็บเถอะอย่าเพิ่งขายเลยปี 2505ค่ะเหรียญนี้ยังดียังมีราคาเกินหน้าเหรียญเยอะหน่อยนะคะ คือรับซื้อเหรียญละ4 บาท รับซื้อเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพศ2505เหรียญละ4 บาท 4 บาทแล้วขายออก5 บาทค่ะ ขายส่งต่อ5 บาท เนี่ยค่ะ1 บาทตราแผ่นดินเขาก็จะมีปี2505แล้วก็2500 2500รับซื้อ20 บาทนะคะ2500แล้วก็จะคล้ายๆกันเนี่ยมีเสด็จนิวัตด้วยเสด็จนิวัตรับซื้อ20 บาท2520 บาทเสด็จนิวัต20 บาทเสด็จนิวัตแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปเอาให้ดูจะได้รู้ว่าแบบไหนเนาะจะได้แยกถูก อันนี้2505อันนี้เสด็จนิวัต จะดู2500มีไหมอ้อมี เดี๋ยวจะมาปนของลูกค้าเขาเพราะว่ายังไม่ได้คิดเงินอันนี้แยกไว้ก่อนอันนี้เอามาให้ดูไหนๆก็คุยกันเรื่องนี้แล้ว ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญตราแผ่นดินใช่ไหมคะด้านหลังเป็นตราแผ่นดินก็จะมีประมาณนี้ เริ่มต้นคือเหรียญแรก2,500ค่ะ2500นะคะรับซื้อ20 บาทเหรียญ 2505 รับซื้อ 4 บาท แล้วก็ 2504 ค่ะ เสด็จนิวัตรรับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ เนี่ยตราแผ่นดินเหมือนกันแล้วก็เหรียญใหญ่นะคะ ให้แยกให้ออก เหรียญนี้จะเยอะมากนะคะ เหรียญนี้จะหายาก เหรียญนี้หายากสุด 2,500 เนี่ยหายากสุด ลองมาก็เสด็จนิวัตรเสด็จนิวัตรไม่ใช่เหรียญหายากนะคะ เสด็จนิวัตรเป็นเหรียญยอดนิยมเฉยค่ะ ไม่ใช่เหรียญหายาก เพราะจำนวนผลิตเยอะมากนะคะจำนวนผลิตถึง4 ล้าน4 ล้าน3 แสนเหรียญถือว่าเยอะอยู่ค่ะ